สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม GOLF TV อยู่กับเกม Utopia Origin นะครับผมตอนนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 แล้วเนาะหลังจากที่ไม่ได้เล่นมาประมาณ 3-4 ปีแล้วนะครับผมก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับผมนะก็อย่างเช่นพวกอาวุธต่างๆ ก็อัปเดตเข้ามาค่อนข้างที่จะดีแล้วก็เยอะด้วยนะครับผมเล่นง่ายมากๆเลยเนาะก็ตอนนี้นะครับผมสำหรับอะไรที่ขายดีที่สุดนะครับผมเป็นคำถามตลอดกาลเลยเนาะก็จะผมก็จะพูดถึงเรื่องการขายของในตลาดนะครับผมที่ ทำยังไงให้ขายออกเร็วที่สุดนะครับผมแล้วก็ฟาร์มของต่างๆนะผมว่าผมไปฟาร์มอะไรมาบ้างในช่วงนี้นะครับผมสิ่งที่ผมฟาร์มหลักๆ ก็จะเป็นพวก แร่นะครับผมแล้วก็จะเป็นพวกกล่องวาเรียอะไรพวกนี้นะก็อยู่นี่ค่อนข้างที่จะบ่อยนะผมเพราะว่าหนึ่งมันไม่ได้ไปไกลมากมายนะผมเราไม่ต้องไปแบบคิดอะไรมากนะครับผมแค่มาฟาร์มแร่นะครับผม สิ่งที่ผมมองนะผมนั่นก็คือการฟาร์มแร่น้ำแข็ง เพราะว่าแต่ก่อนมันจะฟาร์มได้ เป็นแท่งมาเลย แต่ว่าตอนนี้มันจะเป็นถุงแบบนี้นะครับผมแล้วก็ใช้เป็น fairy นะครับผมในการเบิ้ลให้นะครับผมนะ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีหินอัพเลยนะครับผมโคตรแพงเลยมาไม่ทันหินอัพเขาเนาะ หลักๆผมก็จะฟาร์มแร่น้ำแข็งแล้วก็จะเป็นพวกแร่อุปกรณ์ซ่อมวาเรียนนะครับผมพวกนี้ค่อนข้างที่จะขายได้ราคาดีแล้วก็เร็วด้วยนะครับสิ่งที่ผมมาฟาร์มแร่น้ำแข็งนั่นก็คือได้จำนวนเยอะนะครับผมนะก็จะได้เป็นก้อนแบบนี้แล้วก็กดใช้อีกทีนึงจะได้ประมาณ 8นะครับผมประมาณ 8 ก้อนเนาะ สิ่งพวกนี้ผมก็จะเคลียร์ออกก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะตีแร่เนาะก็นี่นะครับผมสำหรับดาบใหญ่ที่มาใหม่ก็ค่อนข้างที่จะ เคลียร์ monster ได้เร็วนะครับผมนี่ตี combo 2 combo ก็ตายแล้วนะครับผมอ่ะ ก็เดี๋ยวฟาร์มแร่กันต่อ ส่วน monster พวกนี้นะครับผมเราสามารถที่จะลากมารวมแล้วก็ใช้เป็นเคียวนะผมในการตีก็ได้นะ เพราะว่าจะได้หลบได้นะครับผมนะก็ตีไปเรื่อยๆนะครับผมสิ่งพวกนี้ผมมองว่าเป็นเหรียญทองทั้งนั้นนะครับผมเพราะว่าถ้าเรามีโอกาสที่จะฟาร์มแล้วเราก็ฟาร์มไปเลยนะผมฟาร์มไปจุดเดียวเลยเนาะเพราะว่าจะได้ทั้ง แร่น้ำแข็งแล้วก็แร่อุปกรณ์ซ่อมวาเรียนะครับผมนี่ เห็นไหมตีแป๊บๆก็ตายแล้วนะครับผมนะ นี่ก็จะมีพวกอาวุธที่ดีขึ้นนะครับผมนะเป็นดาบใหญ่แล้วก็เคียวนะครับผมก็ทำการกดไปได้ประมาณ 5 อันนะครับผมนะ ต่อ 1 ตัวนะครับผมก็ ตีกองหนึ่งก็อาจจะได้ประมาณ 20-30 นะครับผมก็ประมาณนี้ ตัวนี้ผมก็ทำการฟาร์มไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะเพราะว่าผมจะฟาร์มแร่แล้วก็มอนไปด้วยนะครับผมอ่ะส่วนในพวกมอนกลางคืนนะครับผมก็จะ drop เหมือนกันนะครับผมก็ทำการฟาร์มไปเพราะว่าเขาจะยืนเป็น จุดละ 3 ตัวนะผมจะฟาร์มง่ายมากนะผมใช้ดาบใหญ่ combo เดียวจบเลยนะครับผมก็ได้มาเป็นแร่ซ่อมวาเรียเนาะนู่นเห็นไหมก็จะเป็นกอกนะผมกองละ 3 ตัวนี่คือง่ายสำหรับเราเลยนะครับผมในการฟาร์มเนาะเพราะว่าจะได้กวาดทีเดียว เราฟาร์มแร่แล้วก็กวาดสายตาไปด้วยนะเผื่อหญ้ามังกรเกิดนะครับผมเมื่อวานก็ได้มาดอกหนึ่งนะครับผมอ่ะก็ถือว่าโชคดีนะครับผมแต่ว่าถ้าโชคดีหน่อยก็หมีจะเบิ้ลให้อีกดอกหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือโชคดีโคตรๆเลยนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวไปตลาดกันนะครับผม พอเราได้วัตถุดิบมาไม่ใช่ว่าเราจะขายได้ทันทีนะผมเราก็ต้องรอเวลาคนมาซื้อด้วยแล้วก็ ค่อยๆมาดูราคาที่เราขายด้วยนะครับผมอาจจะมีคนขายตัดหน้าเรานะครับผมก็อาจจะขายไม่ได้เลยเนาะเดี๋ยวเราจะทำการกดนะครับผมนี่ว่าเราจะได้ประมาณกี่ก้อนเนาะก็ได้ทีละ8ก้อนถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมสิ่งที่ผมฟาร์มขายหลักๆนะผมนั่นก็คือพวกแร่แหละนะแต่ว่าผมก็มีประปรายบ้างบางทีก็อาจจะไปทะเลทรายพีระมิดบ้างนะผมบางทีก็ไปเกาะลอยฟ้าบ้างหรือว่าวิหารบ้างนะผมก็เก็บดอกไม้สีขาวมาด้วยนะครับผมก็วางขายก็ขายได้นะแต่ว่าเราก็คอยดูเรื่อยๆนะผมว่ามีคนขายตัดหน้าเราหรือเปล่าเนาะ ก็เป็นพวกที่ได้จากกล่องวาเรียนะครับผมพวกแผนที่เนาะแล้วก็เป็นหอยอันนี้ลงทะเลนะผมลงใต้น้ำเนาะ ก็เป็นพวกสาหร่ายขนาดสาหร่ายผมยังเก็บเลยสาหร่ายสีขาวนะ ก็ แร่ต่างๆนะผมลูกออฟอะไรพวกนี้ผมก็วางขายหมดจะเป็นส่วนมากจะเป็นพวกของฟาร์มทั่วไปนะครับผมนะไม่ได้ฟาร์มยากอะไรเนาะ ก็ประมาณนี้นะผมพวกนี้ก็จะขายง่ายนะครับผมเพราะว่าเป็นของที่ ใช้อยู่ตลอดเวลานะผมพวกของซ่อมอาวุธพวกนี้นะผมหรือว่าจะเป็นพวกไอเทมที่หายากๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาทำการวางขายกันดีกว่านะผมผมมีแร่น้ำแข็งอยู่ที่ประมาณ240นะผมที่ไปฟาร์มมาเมื่อกี้นะครับผมอยากจะรู้ราคานะผมให้เรากดเข้ามาดูจำนวนนะผมจำนวนของเราเนาะ240นะถ้าเราขาย240เราจะได้ประมาณ5ทองนะ5ทองครึ่งนะครับผมนะก็มาดูราคาชาวบ้านเขาวางนะผมก็2เงิน35เหรียญทองแดงนะครับผมถ้าเราวางราคาสูงเกินไปนะผมของเราก็จะอยู่แถวท้ายๆนะผมแล้วก็กว่าจะซื้อของชาวบ้านเขาหมดนะครับผม อาจจะมีมาวางเพิ่มด้วยนะอาจจะไม่ได้ขายนะผมแล้วก็ทำการวางนะครับผมจำนวน2เหรียญเงินนะผมประมาณ30ชาวบ้านเขาขายที่เท่าไหร่เอา35เราขาย34นะครับผมนี่ ก็ประมาณนี้ของเรามันก็จะเข้ามาอยู่แถวหน้าสุดเลยนะครับผมนี่ตรงนี้เลยนะพอชาวบ้านเขาผ่านไปผ่านมาเขาเห็นของเรานะครับผมเขาก็จะซื้อนะครับผมเพราะว่าของเราอยู่อันแรกนั่นเองเนาะ ราคามันก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับผมแค่ทองแดงเดียวเองนะก็ประวางอย่าต่ำเกินไปจนเราขาดทุนนะผมเราก็คิดเผื่อเวลาที่เราไปฟาร์มด้วยนะผมว่าคุ้มค่าไหมเนาะแล้วก็แร่สีม่วงเรานะครับผมเรามีอยู่ประมาณ495นะมาดูว่าเราขาย495นะครับผมนะจะได้ประมาณกี่ทองนะครับผมได้ประมาณ18ทองนะผมก็ถือว่า เยอะพอสมควรนะถ้ามีคนซื้อหมดนะแต่ว่าแร่พวกนี้ส่วนมากเขาจะซื้อไม่หมดนะผมเพราะว่าเขาจะซื้อไปแค่พอซ่อมนะเพราะว่ามันหนักเกินไปเดี๋ยวเรามาทำการวางขายกันดีกว่านะครับผมขายที่3เหรียญเงินนะผมแล้วก็เขาขาย70ใช่ไหมแล้วก็ขาย69เหรียญทองแดงนะครับผมนี่ ประมาณนี้นะครับผมสิ่งที่สำคัญนะครับผมนั่นก็คือการที่เราเข้ามาเช็คดูราคาให้บ่อยๆนะผมว่าของของเรานั้นอยู่ข้างหน้าหรือเปล่าหรือว่าโดนตัดราคาไปก่อนหรือเปล่าเนาะ ก็คัดตัดราคาก็อาจจะวางทั้งวันก็ไม่ได้ขายนะครับผมก็เข้ามาดูเรื่อยๆเพราะว่าเกมนี้มันก็เข้ามาเวลาไหนก็ได้นะผมยืนแช่อยู่ตลาดแล้วก็เข้าเกมแป๊บเดียวมาดูแล้วก็เปลี่ยนราคานะครับผมค่าโดนตัดหน้าเนาะเพราะว่าค่าโดนตัดหน้านี้อาจจะไม่ได้ขายเลยนะครับผมนี่เราก็เข้ามาเช็คว่าของของเรานั้นอยู่แถวที่1หรือเปล่านะ ถ้าอยู่ลึกเกินไปก็อาจจะไม่ได้ขายนะครับผมนะก็ควรที่จะเข้ามาเช็คบ่อยๆนะครับผมนะ นี่ก็ประมาณนี้ก็ขายทิ้งไว้เลยครับผมเดี๋ยวก็ได้ขายเองนะครับผมอ่ะ นี่ของของเราก็ยังอยู่ข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับผมก็รอไปสักพักหนึ่งค่อยเข้าเกมมาเรื่อยๆเนาะโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์แก่เพื่อนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ